สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้ามื้อนี้มื้อนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็มาหม่องเก่าหม่องเดิมล่ะพี่น้องเอ้ยหม่องเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องยายนุ้ยก็ได้เว้าไว้ยายนุ้ยก็ได้มาหาเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเว้าหยังไว้ก็ต้องทำตามเนาะพี่น้องเนาะเออความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้าเด้อความเชื่อส่วนบุคคลอืมความเชื่อส่วนบุคคลยายนุ้ยก็เลยเอามาเนาะพี่น้องผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะความเชื่อส่วนบุคคลจ้ามื้อนี้ยายนุ้ยก็มาหาเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะจ้ามาบอกมากล่าวเพิ่นได้เอามาทำอันทำทำตามที่เว้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะยายนุ้ยก็นำพวงมาลัยสดเก้าพวงเลยจ้าเด้อพวงมาลัยสดเก้าพวงกับขนมหวานเนาะจ้ะเนาะกับขนมหวานเออยายนุ้ยมีแนวทางพร้อมในมื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานไผหลายคนเด้อเออมีแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเอออันศูนย์รวมอันอันความมันที่พึ่งทางใจเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้าความเชื่อของคนเฮาแต่ละคนบ่คือกันนับนับถือไผนับถือมันเนาะจ้ะเนาะความเชื่อส่วนบุคคลยายนุ้ยก็มาหม้องนี้ประจำเนาะจ้ะเนาะยายนุ้ยบ่ก็บ่นั่นเว้าหยังก็อยู่กับเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์เนาะจ้ะเนาะศาลเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ยายนุ้ยไปสิไปไสมาไสก็บอกกล่าวเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์เนาะจ้ะเนาะเออความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ก็เป็นท่าน้ำหนองน้ำบ้านหนองกุงพี่น้องนี่หนองหนองหนองกุงเพิ่นเอิ้นหนองกุงเด้อจ้ะเด้อเพิ่นเอิ้นหนองกุงแต่ว่ามื้อนี้ก็มีงานขาวดำเด้อพี่น้องอยู่เมรุอันอันศาลาพักศพเพิ่นเพิ่นมีงานเพิ่นมีงานขาวดำนี่แหละพี่น้องท้องฟ้ามื้อนี้ก็ได้มืดครึ้มเด้อจ้าทางใดฝนตกแน่น้อบ้านยายนุ้ยฝนบ่ตกอู้ปลาในสระนี่ก็หลายหลายเด้พี่น้องพู้นมีแต่ตัวใหญ่ๆบ้อนบ๊ายบายบ๊ายบายอยู่อืม อืม บ่อยากให้ได้ยินเสียงดนตรีเลยเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นเปิดศพยายนุ้ยพอดี ฝนก็ตก มื้อคืนมื้อคืนแลงวานนี่ก็ตก ตกอยู่จ้าตกบ่แรงดอกสวดๆมาก็เซา บ่คือมื้อก่อนนี่มื้อก่อนนี่ฝนตกแรง อืมเห็ดปวกซังบ่ออกแท้น้อ อยู่เลาะๆเนี่ยเนาะเป็นตาเห็ดปวกออกดีดีเด้พี่น้อง แต่ว่าอั่น มื้อนั้นน้องเตยกับมันอีซ้วยเอาอยู่ทางพู้นล่ะจ้ะ ทั้งคุสาทั้งโรงเรียนพู้นทั้งพู้น เห็ดปวก เห็ดปวกจิก ได้หลายเติบเด้อล่ะ อืม สั่งบ่ออกเห็ดผู้วู้พีวีอยู่นี่เนาะ เห็ดปวกแหมมันตาออกอยู่เด้พี่น้อง <laughs> อืม นี่จ้าบรรยากาศยามมื้อเช้าบ้านยายนุ้ยหัวล้าน ทางนี้ก็เป็นโรงเรียน นะจ้ะเนาะให้เบิ่ง ยายนุ้ยก็ให้เบิ่งแต่โดนแล้วล่ะ ก็บ่ได้ให้เบิ่งโดนแล้วเนาะจ้ะหัวตะมาอีก ทางนั้นก็เป็นวัดเด้อพี่น้องนั่นวัดทางนั้นเป็นวัด อันนี้งานขาวดำเพิ่น นี่งานขาวดำเพิ่นเนาะพี่น้อง ยายนุ้ยก็มามาหาเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์นี่แหละพี่น้องเอ้ย สิไปไสมาไสก็บอกกล่าว เล่าแจ้งเรานี่ล่ะ แจ้งไปกล่าวไปว่า สิไปไสมาไส เนาะ อันที่พึ่งทางใจเนาะพี่น้อง ที่พึ่งทางใจความเชื่อส่วนบุคคล <coughs> เชื่อส่วนบุคคล อืม นี่ล่ะจ้า ยายนุ้ยสิพาเบิ่งแนวทางนำเนาะจ้ะเนาะ ยายนุ้ยจุดแนวทางไว้อยู่ รอเบิ่งแนวทาง มื้อนี้ก็เป็นมื้อโชคมื้อหมานพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ ปู่เอ้ยขอโชคขอหมาน ขอโชคโชค ให้พี่น้องเฮาผู้ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปยายนุ้ยหัวล้านนี่เด้อปู่เอ้ย เออ จัดโชคให้เพิ่นแหน่เด้อ เพิ่น ของที่คนอั่นเอามา ถวายยามเพิ่นมาเว้าแล้วเพิ่นก็ เอามาแก้เนาะจ้ะเนาะ ช้างม้างัวควาย ตุ๊กตาไอ้ทหาร เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทางใจ ของใครหลายๆคนในหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะว่าแม่น เบิดหมู่บ้านล่ะไปเนาะจ้ะ เฮาก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่อยากได้ยินเสียงเลยเนาะอันนั้นนั่นดนตรีจั่งซี้ เพิ่นเปิดโอ้บักขาม บักขามก็ดกดกเลยพี่น้องเอ้ยจักสิให้หยังเบิ่งหยังเนาะพี่น้องเบิ่งบักขามก่อน โอ้ บักขามดกอยู่ อ่าบักขามอ่ะ ขามกระดก ยายนุ้ยสิพาเข้าไปเบิ่งแนวทาง โอ้ป่าบ่อนนั่นพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่เห็นบ่ พวก น้ำนั่นอยู่พวก เอ้พี่น้อง นี่สระหนองกุงเพิ่นเอิ้นหนองกุง นี่ล่ะตำนานบ้านหนองกุงอ่ะพี่น้องตะกี้ต้นกุง อ้อมสระอยู่เด้เพิ่นว่าน่ะ สระเก่าสระแก่สระประจำหมู่บ้าน หนองกุงเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศ คือจั่งฝนสิตกล่ะพี่น้องพายุบัวลอยออกไปฮอดไสแล้วเนาะ อาจ้าบ้านยายนุ้ยก็ตกมื้อก่อนนี่แรงมื้อคืนนี่บ่แรงเนาะจ้ะเนาะ อ้าว สิไปเบิ่งดูแนวทางฮอดไสแล้ว <coughs> อ้าวคือบ่ชัดบ่เจนแน่เนาะแนวทางเนี่ยเนาะ น้องเอ้ยเอ้า แนวทางคือบ่ชัด คือบ่ให้เบิ่งชัดๆแหน่ปู่เอ้ย อืม ผู้ใดเห็นชัดก็ เม้นบอกยายนุ้ยแหน่เด้อจ้าเด้อ อืม นี่ล่ะพี่น้อง เอาผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยก็ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้ามีความสุขร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าสวัสดีจ้า